สวัสดีค่ะ ความสุขเล็กที่เรียกว่าแคคตัส วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกเจ็ด หนิงก็กำลังจะเอาไม้พยุงน้องนะคะ เอิญไปเจอฝักพอดีค่ะ ว่าจะเอาดอกที่เหี่ยวออกค่ะ แต่ก็ฝักน้องก็ออกมาด้วยนะคะ มาขี้ดูเม็ดนะคะ ว่าจะล้างแต่แกงนี้มันกว้างเกินนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อแกงที่ถี่กว่านี้ค่ะ ก็ถือว่าหนิงผสมเกสรให้น้องได้ฝักสำเร็จค่ะ อยากได้ที่ก้นลึกค่ะ เวลาเราล้างมันก็จะเมล็ดของน้องก็จะไม่กระเด็น แต่ก็ได้แบบที่ไม่ลึกมาค่ะ เพราะว่าอันนี้มันถี่มาก ส่วนอันที่ลึกมันไม่ค่อยถี่ค่ะ กลัวเมล็ดน้องลอดออกมา เอามาก็จะล้างน้องแบบระวัง เราได้บี้ดูแล้วก็เอาใส่กระดาษทิชชู่นะคะ มันก็จะติดแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งนะคะ ว่าอย่าถ้าใส่แบบนี้มันก็จะล้างยากค่ะ เราก็ต้องเอามาใส่กระชอนแบบนี้เลยนะคะ ล้าง ล้างเอาเปลือกออกให้หมดแบบเบามือนะคะ หนิงก็พยายามเบามือของหนิงแล้วนะคะ ล้างเยื่อเหนียวๆค่ะออกให้หมด ให้มากที่สุดค่ะ แล้วก็จะล้างออกเสร็จก็จะเอามาใส่ในกระดาษ ไม่ออกเลยนะคะ ต้องเอามือแต้มแบบนี้ ใส่ไปตากแดด ฝักไม่แดง ก็จะลองเพาะค่ะว่าจะงอกหรือไม่ รอลุ้นว่าจะงอกไหมคะ